อยู่เมืองชัยกอ อยู่กทม แสนสิวิไล อาจจะพอแล้วบ่เข้าใจ หมู่เฮารอกนา
อาจจะอู้บ่อจ้างอาจจะอู้บ่อจ้างไม่ทำใครให้เดือดร้อน อาจจะตาตอนยอดอาจจะตาตอนยอดชักช้าไม่ทันใจ แต่รักใครแล้วก็รักจริง ไม่เคยทิ้งให้ใครเสียใจ ก็ได้คิดถึงนะเธอ
เฮา บอกเกยต้องเหงา เฮามีภูเขา เมฆลอยเต็มฟ้า อยู่ตีใด บ่มีปัญหา ม่วนอกม่วนใจ
สู้ ชอบความรุ่งเรืองชอบอยู่ในเมืองท่ามกลางแสงไฟ อยู่กลางป่า อาจบ่เข้าใจ หมู่เฮารอกนา อาจจะอู้บ่อจ้างอาจจะอู้บ่อจ้างไม่ทำใครให้เดือดร้อน อาจจะตาตอนยอดอาจจะตาตอนยอดชักช้าไม่ทันใจ แต่รักใครเราต้องจริง ไม่เคยทิ้งให้ใครเสียใจ ก็ได้แค่ทุกนะเธอ อาจจะอู้บ่อจ้างอาจจะอู้บ่อจ้างไม่ทำใครให้เดือดร้อน อา อาจจะตาตอนยอดอาจจะตาตอนยอดชักช้าไม่ทันใจ แต่รักใครก็รักจริง ไม่เคยทำให้ใครเสียใจ บ่ได้ขี้จุแน่นอน
ถึงกับล้ม
โอ้ค่ะ
โอ้โห
เล่นละครกับโดมง่ายกว่า
อ่ะ เป็นไง
ละครทุกคนน่าจะทราบกันดีแต่ไม่รู้ว่าทุกคนเนี่ยจะจำได้หรือเปล่าว่าแต่ละเพลงเนี่ยมาจากเรื่องอะไรบ้างเนาะเล็กเนาะ
ใช่ แป๊บนึง
ยังไงล่ะ
อ่ะ เอาเลยครับ
อยากทำอะไรก็ทำค่ะอเล็กมีกายให้พี่แล้วค่ะ
เอาร่างกายผมไปเลย อ่ะ
จ๋า
คือ จริงๆเล็กกับแมทก็เคยเจอกันครั้งแรกบนเวที
ค่ะ
เขาเรียกว่าอะไร featuring
featuring เลยเหรอ
featuring
featuring มันแปลว่าอะไรอ่ะ
แปลว่า เอาตามพจนานุกรมเลยป่ะ
ตามค่ะ
แปลว่า ก็คือประมาณว่าคนสองคนมาร้องเพลงด้วยกันนั่นแหละ
อ๋อ
เราไม่รอช้าดีกว่าเราเรียกอีกสองคู่ที่ร้องเมื่อกี้ขึ้นมาเลยดีกว่า
ได้เลย
เชิญครับผม เคนเบลล่าเจมส์
สวัสดีครับ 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 สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครั้งหนึ่งค่ะ
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ สวัสดีพี่เล็กครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
พี่แม็กซ์สวัสดีครับ โอ้โห
นี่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 
สวัสดีครับ
นี่นี่
เขาพูดผมอยู่ เดี๋ยว
อ่ะ
อะไรเนี่ย
ทำไมง่าย
ทำไมเจมส์ทำได้
ขนาดนี้
นี่
สวัสดีครับผม
อ้าวเดี๋ยวน้องมิ้นน่ะ
มินเขาพอดีเขาต้องไปเตรียมโชว์พิเศษต่อไปครับผม
โอ้โหมีพิเศษ
กับ ใคร กับใคร
บอกไม่ได้ครับคุณอเล็กครับผม
บอกไม่ได้ด้วย
บอกก็ไม่เซอร์ไพรส์สิครับ
เออ
ใช่ไหม
อันเนี้ย
มันมีพิเศษกว่าที่เราแสดงไปแล้วอีกเหรอคะเนี่ย
โอ้โหพี่เบลล่าครับ
โอ้โหมี
อันนี้แค่ basic
นี่เรียกว่าแค่เริ่มต้น
ใช่
จริงเหรอ
เออ
โอ้ยนี่ก็ว่าซ้อมร้องซ้อมเต้นหนักมากเลยนะคะเนี่ยหนักกว่าเล่นละคร หนักกว่าเล่นละครอีกนะคะเนี่ยที่เต้นเต้นกันอยู่
อ่ะนี่เราพูดถึงเรื่อง featuring กันอยู่
ครับ
โอ้โหพูดถึงเรื่อง featuring กันอยู่อ่ะอย่างเคนกับเบลล่าเนี่ยเคยเล่นอะไรด้วยกัน
เราเคย featuring กันในลูกทาสครับ
ลูกทาส
ใช่ค่ะ
แล้วตอน featuring มีแบบจูบกันไหม
มีไหมอ่ะ
มีเปล่า
จำไม่ได้เอาอย่างนี้จูบมันมีอยู่แล้วโดนหรือไม่โดน
เออ โดนไม่โดน เฉียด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 สาธิตให้ดูเสียดายมาก
จะบ้าเหรอตัดสีค่ะเจมส์ค่ะ
เฮ้ยโอ้โหไม่ได้
คือเราก็จะเห็นแหละว่าละครทุกเรื่องเนี่ยมันต้องจบด้วยการ
ครับ
ต้องมีแบบจูบกันบ้างแหละ
ต้องมีซีนให้คนดูได้ฟินคือ
เออ เออ